ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับนำพาพี่น้องเข้าสู่ช่วงรายการเบาสู่กันฟัง เดิมรายการโดยที่พรคนเก่าเบาสู่กันฟังกับพี่น้องปองไปนะครับมาคือเก่าหนุ่มนามนคนรูปรอ <laughs> เสียงในฟิล์มครับพี่น้อง <coughs> คนอีสาน บางผู้บางคนเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังครับว่าเฮ็ดแต่เสียงภาษาภาคกลางนะครับอันนี้คือเป็นเสียงอีสานผมเป็นคนอีสานครับ บ่ลืมรากเหง้าเจ้าของ มื้อนี้นะครับเป็นเดือนที่พ่อมีพระดีพระขลังพระดังนะครับพี่น้องปองไปนำมาฝากครับตอนพี่น้องนี่คือ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนติตาสีโลครับ พระมหาเถระหรือนะครับพระเกจิห้าแผ่นดินครับอมตะห้าแผ่นดิน คือว่าหาแผ่นดินเพิ่นเกิด อยู่ในราชการห้าราชการ อ่าพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้อากาศเปลี่ยนแปลงครับกลางคืนหนาวกลางเว้นฮ้อน มื้อนี้ นำสมเด็จ สมเด็จ พญาหงษ์ทองครับมาฝากพี่น้องปองไปหรืออีกชื่อนึงนี่ สมเด็จสมปรารถนา อ่าบางผู้บางคนจะบอกถึงว่าพระ หลวงปู่ท่านนี่ ว่าเป็นมหาสมปรารถนานี่ต้องคิดฮอดเหรียญเสมานะครับที่นางเต็มองค์แล้วก็นับประคำ ดีสั่ง นะครับรุ่นเดียวกัน ในพิธีมหาสมปรารถนาที่วัดซับลำไย สวดเดียวบ่ว่าสิเป็นสวดเดียวบ่ว่าสิเป็น สวดหลายๆจนว่า อัดคาถากันไปบ่พ่อครับไปสวดไปปลุกเสกที่วัดระฆังพร้อมนะครับพระ มูลสารนะครับพี่น้องปองไปนี่ โดดเด่นมากครับโดยเฉพาะมีหวานมหาเสน่ห์ครับ หวานมหาเสน่ห์คือหวานอีหยังพี่น้องปองไปถ้าเกิดผมบอกนี่ว่าผมบอกคำหยาบเด้อหวานดอกทองครับมีจริงครับ ว่านดอกทองนี่เป็น ว่านอาถรรพ์แล้วก็ว่านอ่า บุกทุบเอ่อว่านมงคลอย่างหนึ่งว่าว่าเป็นว่านอาถรรพ์ ชนิดหนึ่งครับพี่น้องถ้าผู้ใดมีนี่เพิ่นสิบ่ปลูกไว้ อ่าปลูกไว้ในบ้าน เพราะว่าดอกสิบานยามตอน ค่ำคืนหรือว่าตอนหกทุ่มหรือว่าเที่ยงคืนอันนี้ผู้เฒ่าเว้าผมฟังเด้ปู่ย่าตายายเว้าฟังหลวงพ่อเว้าฟัง ถ้าบานแล้ว ฤทธิ์ของความหอมนี่ถ้าไปสูดดมเข้าไปนี่ โดยเฉพาะเป็นผู้ยิ่งนะครับ สิมีความเสน่หาอย่างสูงเลยนะครับมีความต้องการทางเพศสูงเลยคนว่านะความเสน่หา หาดเลาะเลาะเลาะต้องเลาะต้องเป็นผู้สาวขาเลาะ <laughs> ผู้บ่าวขาเลาะนั่นสิหาเลาะออกไปออกบ้านเออไปหาสู่หานั่นหานี่หาผู้บงผู้บ่าวว่ากันไปหาผู้สาวนะครับเออเป็นว่านอาถรรพ์นะครับ จะเป็นสิบเอ็ดดอกที่เราสูดสูดสูดดมเข้าไปนะครับมีกลิ่นเข้าไป ถ้าเกิดผู้ใดก็หู้นะครับเป็นหมอหวานหรือว่าเป็นหมอที่เขาปลูกพวกเกี่ยวกับหวานเป็นหวานมงคลเนี่ย เขาจะนำดอก เอามา ดองใส่ขวดครับพี่น้องครับ หว่านดอกทองเนี่ยนะดองใส่ขวดดอกที่บานนะครับต้องไปเก็บยามค่ำคืนครับต้องถา เอามาใส่ขวดแล้วก็น้ำมันน้ำมันเอ่อเขาเรียกว่า อย่างนั้นน้ำมันจันทร์ ผสมครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนี่ครับ อ่าเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์แตะหน้าผากบ้างอะไรไปค้าไปขายเองสินะครับคนเป็นแบบหลงไหล มาอุ้มมาอ้อมค้าขายลำด้วย <coughs> อันนี้ก็ได้ใส่ เอามาส่วนผสมของ พระองค์นี้ครับ นะพี่น้องเนาะ นี่คือเป็นพระ มหาสมปรารถนาหรือ สมเด็จพญายุงทองนะครับที่ ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ที่หู้นี่เขา บอกให้ว่าต้องการอยากที่ได้ต้องที่หาครับพี่น้องครับ พุทธคุณนี่พลิกชีวิต นะครับพลิกชีวิตครับ ผู้ที่เคยยากเคยจนผู้ที่เคย <coughs> ประสบเจอแต่สิ่งร้ายๆสิ่งบ่ดีนะครับพี่น้อง พลิกหน้ามือเป็นหลังมือครับพลิกชีวิตนะฮะให้ดวงดีให้คุ้มดวง ผมบ่ฮู้ว่าเป็นมูลสารนี่สิเป็นมูลสารเดียวกันกับ ดวงมหาเศรษฐีบอนะครับ ที่ออกปลาหนองลมนะครับพี่น้อง ดวงน้อยๆนะครับพี่น้องครับออกปีเดียวกันนะปีปีสี่สาม นี่ออกพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับลักษณะของของของพระเครื่องนะครับจะเป็น พระพุทธนะครับ นะพระพระพุทธ พระพุทธนะครับพี่น้องพระพุทธนะครับ เป็นพระพุทธนั่ง ปางม่านพิชัยครับบนกีบบัวแล้วก็มีฐาน กีบบัวข้างล่างนะเห็นบ่ครับสวยงามมากนะครับพี่น้อง อ่ามี ที่มีหลายนะครับตัวตัวท็อปนี่ตะกรุดทองคำครับ ตอนเรียนหากันนี่ วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนนี่หลักหมื่นแก่ๆอัพขึ้นครับพี่น้อง ผมเคยเห็น <coughs> ผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง เราเป็นคนที่มีสตังค์ เราอยากได้ เราเห็นเอ่อ เพราะว่าผมที่มักไปที่เขาเรียกว่า สนามพระเครื่องหรือตลาดพระดัดพระเครื่องนี่ไปครับทั้งบ้าน มากครับผู้ชายเนาะ มักเล่นพระเครื่อง นะฮะ นะครับ เป็น พระรุ่นนี่แหละครับแต่ว่าเป็นตะกรุดทองคำ อยากได้แห้งได้เพิ่น เพิ่นอยากได้แห้งแห้งเพิ่นว่าอยากได้แห้งเอออยากได้แห้ง เออก็เลยถามไอ้ผู้ที่แขวนก็เขาเลี่ยมเขาเลี่ยมเป็นเขาเลี่ยมเป็นตลับทองนะฮะเป็นตลับเป็นตลับเปิดปิดเปิด น่าจะเป็นตลับสมเด็จอาจจะ ใส่กันได้หรือว่าเป็นตลับเก่าบุหูจักเพิ่นเอาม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 าใส่ เออ ที่นี่มีเสียผู้หนึ่งครับ อ่าขับรถเบนซ์กับมันล้างปักเหรียญพระนะครับ เป็น ได้ยินข่าวเพิ่นบอกฟังว่าเป็นมีฮอดเป็นเจ้าของเศรษฐธุรกิจเกี่ยวกับ การซื้อพวกเกษตรกรเกษตรกรรมนะครับพี่น้อง นะฮะสวยงามมากเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ อาสีอ่อน ความสวยไปนนแต่ว่าพระของผมผมมีตะกรุดครับอันนั้นเป็นตะกรุดทองคำที่ฝังตรงนี้ฝังข้างๆนะครับตะกรุดทองคำ เราจะได้หลาย <coughs> มายามใดก็ถามแต่พ่อใหญ่นี่แขวนเด็กหน่อยอายุก็ประมาณสักผู้แขวนนี่ก็ เอ่อ แขวนนี่ก็รู้สึกว่าจะอายุสามสี่สิบประมาณนี่แหละอัพอัพนี่แหละพี่น้องครับ เบิ่งครับเบิ่งมุ่นสารจะออกเหลืองๆนะครับพี่น้องครับ อ่าสิมีความคมชัดนะครับ อ่าบอกว่าได้จบ ถามไปถามมา เรียนจังไดก็บ่ขายเพิ่นว่าจังไดก็บ่ขายให้ราคาก็บ่ขายเพิ่นก็อยากได้หลายบ่ครับ เพิ่นว่านี่ ผมอยากได้อีหลีเพิ่นว่าเนาะผมขอเถาะเพิ่นว่าอ่าเคยเรียนพระอย่างก็แบบว่า ผมเห็นแบบ การซื้อขายพระหรือการเช่าพระนี่มันอยู่ อ่าระหว่างคนสองคนนะพี่น้องครับผู้ซื้อและผู้ขาย บางเที่ย พระราคาบ่ถึงนั่นแต่เขาอยากซื้อถึงนั่น มันอยู่ที่ความพอใจครับ อ่า เอาบ่ล้านหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้เป็นรุ่นนี่แหละครับผมถึงหูจักผมถึงอยากได้ บ่แม่นว่าเจ้าของตาโตจะได้เงินดอกครับแต่ว่าพุทธคุณเพิ่นบอกว่าพุทธคุณนี่ดีมากเลยพลิกชีวิต จากไร้กลายเป็นดี อ่าจากจนเป็นเศรษฐีเพิ่นว่านะพี่น้อง นะครับ ผมก็เลย เบิ่งครับ อันนั้นก็คิดว่าเพิ่นเว้าเล่น ล้านหนึงเอาบ่เพิ่นว่า เอาเพิ่นว่าถ้าให้ล้านนึงอีหลีเนี่ยให้เพิ่นว่า ตลับนี่ประมาณสิหนักอยู่ประมาณเอ่อ แปดสองบาท นะครับตลับทองนะครับแต่เป็นตลับทองเงินเก่าเอ้ยทองคำเก่า นะครับ ใส่แล้วก็เปิดได้นะครับ สวยงามมากพี่น้องครับความคมชัด อ่า อันนี้ที่ออกเป็นมันๆครับเป็นเป็น น้ำมันนะครับ นะครับเป็นน้ำมัน เอ่อแก่น้ำมัน เอา เพิ่นบอกว่าถาจะเข้าเด้อเพิ่นว่า เขาคือว่าคิดว่าเว้าเล่นกันพี่น้องป้องไปจังใดจังใดก็ซื้อบ่ฮอดล้าน นะครับ ความคิดเนาะเป็นตะกรุดทองคำเลยครับตะกรุดทองคำที่ฝังอยู่ตรงนี้สองอัน ที่ผมจำได้นะที่ผมเห็นนะฮะ เออ กลับมาอีกทีพี่น้องป้องไปนะครับเบิกเงินธนาคารมาล้านหนึ่งนี่ครับปึกหนึ่งพี่น้อง อ่า ผมเห็นแล้วโอ้ เราอยากได้หลายปานนั้นบอกเราว่า คือว่าเป็น คือ เพิ่นมีในองค์หนึ่ง ที่แขวนอยู่ในข้อนะครับเป็นรุ่นเดียวกับของไอทิพรเนี่ยครับเป็นแบบปพิตะกรุดแต่ว่า มันเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งเพื่ออยากได้คืออาจจะเป็นแบบเพิ่นล่ำเพิ่นรวยเพิ่นค้าขายเพิ่นได้กับพลิกชีวิตตะกอนทุกอย่างปากหมองเป็นเกษตรกร ปลูกข้าว ปลูกมั่นปลูกสับปะหลังเอียงพวกนี้จนเจ้าของได้พระมา ในปีสี่กัวนะฮะเพิ่นว่าสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเนี่ย ได้รุ่นนี้มากก็เลยมาค้ามาขายจังใด เกิดการ พลิกชีวิตเจ้าของจากความยากจนจนว่ามีเปิดโรงสีมีโรงรับซื้อพวก อ่ามั่นพวกอิหยังนะครับ ซื้อเข่าซื้อหยัง เกษตรกรแล้วก็จนว่าเปิดร้านทองให้เมียได้ อ่าอันนี้ผมกับบ่ได้สนิทกับเรานะครับแต่ว่ากับบ่ฮู้จักซื้อเรานำ แต่เห็นหน้าก็สิจำได้อยู่ดอกผมว่านะ นะครับ จากคนบ่มีหยังครับขี่มอไซค์ห่างๆจนได้ขี่เบนซ์ เพิ่นเพราะว่าบางเที่ยนะครับการที่เฮาจะ ได้ของดีมานะครับเฮาต้องฮู้จัก ทำตัวให้ดีพร้อมมีของดีต้องทำตัวให้ดี พระบ่เคยคุ้มครองคนบ่ดีนะครับพี่น้องยิ่งทำดียิ่งดีครับพี่น้องครับฮู้จักเมตตากรุณาฮู้จักการทำบุญทำทานนะครับต้องฮู้จักนะครับ อ่าละเว้นแต่ว่าผู้ใดมีพระหลวงหลวงปู่นี่ห้าม นะครับห้ามด่าพ่อรอแม่กันเด้ อ่าสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องฮู้จัก ต้องฮู้จัก อ่าเคารพครูบาอาจารย์ อ่าเคารพ ผู้ที่มีอายุกว่าเฮานะครับฮู้จักไหว้ ฮู้จักเคารพแต่ว่า เอ่อถ้าคนอายุหลายกว่าเฮาแล้วทำตัวบ่ดีนี่สิเคารพบ่เคารพนี่ก็แล้วแต่นะพี่น้องครับผมกับบ่ นั่นว่า นะครับนะครับด้านหลังนะครับพี่น้องครับด้านหลัง นี่เนื้อจะออกเหลืองๆจักหน่อยครับถ้าว่า ถ้าเขากล่องซูมขึ้นมาเดี๋ยวของผมมันสิออกขาวนะฮะ ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ สีมียันเนี่ยครับข้างบนนี่เป็นมั่นครับพี่น้องครับเป็นมั่น นะครับเพราะว่ามั่น อ่าน้ำอ่าแก่น้ำมันครับหลวงปู่หมุนตีตาซิโลนะครับ อายุ อายุเนาะ ร้อยหกปีครับ แล้วก็มียันนะครับมียันอ่าพี่น้องครับเพิ่งเอาดาวพี่น้องเนาะ แล้วก็ ด้านหลังด้านหลังนี่ก็สิเป็น เอ่อด้านหลังนี่เนาะพี่น้อง มองวัดวัดปัญจานครับ จังหวัดศรีสะเกษ นะครับให้พี่น้องสังเกตว่าให้สังเกตนะครับว่าตรงมีมูลสารนะครับเพิ่นผมไปไปศึกษากับอ้ายเพิ่นที่เพิ่นเป็นสายตรงเนาะ มีมูลสารนะครับพระสภาพนี่แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับพี่น้องของผมนี่ เพราะว่าหน้าตาบ่บ่บ่ค่อยกิบปานใด เพราะว่า เพิ่นบอกให้สังเกตตรงนี้นำ นะครับให้สังเกตตรงนี้นำ นะฮะสังเกตตรงใดเพิ่นว่า มันสิเปลี่ยนแบบ เป็นล็อกนะฮะเป็นหลุมนะฮะพี่น้องนะครับนี่ฮะเป็นหลุม เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมสองหลุมก็คืออาจจะเป็นบล็อกของเขานะฮะนี่ฮะตรงเนี้ยเป็นหลุมเป็นเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ สิมีรูปหลุมลงไปนะตรงสังเกตตรงสังเกตตรงตรงนี้นะนะฮะมันจะเป็นหลุมนะเห็นบ่ นะครับเป็นบล็อกเป็นหลุมลงไป อ่าอาจจะเป็นการกระเทาะเพราะเป็นเป็นหลุมครับต้องสังเกตดีๆ อ่าเป็นหลุมแต่ว่ากระเทาะแล้ว นะเป็นหลุมเป็นบล็อกลงไปเห็นบ่ครับ อ่านี่ฮะเป็นบุญสารครับ มีเบ็ดสีแดงสี เหลืองนะครับคล้ายๆกับวัดระฆังเลยนะครับคล้ายๆกับวัดระฆังเลยครับพี่น้อง มีมูลสารเก่ามาก แล้วก็ เป็นสิ่งที่ ผมภูมิใจที่ผม ได้บ้า ให้เบื้องด้านด้านหน้านะครับพี่น้องนะฮะให้เบื้องตรงนี้นะครับพี่น้องเด้อ ตรงเนี้ย ตรงเส้นบังคับเนี่ย นี่ครับ ตรงสิขาดครับ นี่ นะฮะสิขาดครับตรงนี้ ตรงนกยุงตัวนี้ฮะ นี่ครับนกยุงตรงนี้สิขาดเห็นป่ะครับ บางเป่าหาเบื้องฟังพี่ครับ ตรงสีเงาครับ อ่าสังเกตครับ นี่ฮะยาวลงมาเลยเป็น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 เส้นบังคับนะครับ อ่าเป็นบล็อกเพิ่นนะฮะให้สังเกตเห็นป่ะครับเป็นหลุมอ่า สวยงามครับพี่น้องปองไปนะครับ อ่า พระสมเด็จข้างล่างครับ พระยาหงส์ทอง เป็นยังที่ว่านคือเป็นสมเด็จพระยาหงส์ทองพระยาหงส์ทองหงส์นะฮะเป็นสัตว์ ชั้นสูง นะครับเป็นสัตว์มงคลเป็นสัตว์ชั้นสูง เอ่อเขาเรียกว่าเป็น มีมีแล้วนะครับบ่มีการตกต่ำ มีนะครับมีพระรุ่นนี้อาราธนารุ่นนี้จะไม่ชีวิตจะไม่ตกต่ำจะสูงจะสวยจะเลิศเหมือนกับหงส์นะคะนะเพิ่นบอกว่าสั่นนะพี่น้องเนาะ เออ เขาบอกหงส์สิฮู้เลยครับว่าหงส์นี่เป็นสัตว์ ชนิดแบบว่า ชั้นสูงแบบสูงสูงชั้นนะฮะก็มึงก็ว่าว่าเปรียบเทียบแบบคนเฮาเนี่ยเออฉันเปรียบเสมือนหงส์ทอง เธอแหละเปรียบเสมือนคางคก กบปลาละจังสีนาเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะเออเปรียบเทียบกัน เออ เออหงฟ้ากับหมาวัดก็ว่ากันไปครับเพราะว่าไปจีบผู้สาวสินะ ให้พี่น้องสังเกต อ่านี่เนี่ยจะออกเนื้อเหลืองๆนะให้สังเกตตรง ตรงนี้นะครับมันสิลึกนะ ตัวถ้ำตัวปลอมนะฮะของเกนี่จะบอบอเฮ็ดบ่ได้จังสี่เพราะว่า ผมก็เห็นของเก้ครับสิเป็นคล้ายๆกับปูนปอตเตอร์ขาวๆแต่นี่สิออกเหลืองๆขาวๆครับเห็นบ่ครับ ตรงที่เขาแกะตรงเนี้ย นะฮะตรงเนี้ยฮะเป็นลายกระหนกลายหยังเนี่ย บ่คมชัดนะครับแล้วก็เป็นติดๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังผมเห็นนะครับตรงนี้ตรงตรง วัดบ้านจานเนี่ยจังหวัดเนี่ยสิบ่ติดนะครับสิบ่ค่อยติด นี่เป็นการถอด ถอดบล็อกจังไดบ่ฮู้จักแต่ว่าเราก็ต้องสังเกตเนื้อหานะครับที่เห็นบ่ครับมูลสาร ฮะร้อยหกปีนะครับ ร้อยหกปี หลวงปู่ท่าน มรณภาพปีสี่หกนะฮะ พระท่านสร้างฮอดปีสี่ห้านะครับพี่น้องแต่ว่าก็มีวัตถุมงคล ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเป็นเจ้าอาวาส ผู้ใหม่เพิ่นก็สร้างออกมา คล้ายๆก็มีครับเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หมุนสร้างมากับ นี่ฮะ ก็มีเห็นบ่ครับ มันครับเป็นผงน้ำมัน นะครับด้านด้านหน้าด้านหน้านี่ด้านหน้านี่นะครับ เป็นยันครับสวยงามมากจริงๆนะครับแล้วก็เป็นหงส์สองสองตัวนะฮะสองตัว นะครับอยู่ด้านข้าง แต่ว่า ปรางชนะเพชรเอ่อปรางชนะม่านหรือปรางวานวิชัยเนี่ย ก็เป็นปรางที่พระพุทธเจ้า ท่าน ปราบม่านนะครับ อสูรกายวัวม่านนี่แหละเจ้า เป็น จอมม่านนะครับ มาเล็กลกกิเลสของท่านนะครับท่านสี่ลงดินนะครับได้ปราบมาอันนี้คือเป็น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  หลวงพ่อบนบอกนะครับเห็นไหมก็ขึ้นมาที่ออกขาวๆแต่ว่าพระองค์นี้สิออกเหลืองๆนะฮะองค์เหลืองๆคือ ส่วนผสมของว่านดอกทอง นะครับ ใครมีนะครับ พลิกชีวิตจากบดีจากร้ายกลายเป็นดีจากจนมาเป็นรวยแต่ว่าก็ ให้ อยู่ในศีลในธรรมนะครับแล้วก็อยู่ในตั้งมั่นในการทำความดีนะครับหลวงปู่บนสาวเนาะแล้วก็ อย่าลืมครับ สิจนสิรวย แม้แต่ท่านบ่มีท่านมีเงินล้านเงินแสน ถ้าไม่มีความมานะในการทำมาหากิน อ่า บ่มีความมานะในความอดทนในความการเก็บออมบ่รวยครับ อ่า เพิ่นว่าจะนอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่ามินเงินหน่อยอย่าค่อยแต่วาสนาวาสนาพี่น้องเอ้ยพี่น้องนะครับเพิ่นว่าเออ ต้องทำงานทำมาหากินอ่าเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับพี่น้อง เป็นเนื้อผงนะครับ จำให้ดีนะพี่น้องนะถ้ามีก็เก็บครับพี่น้องครับ เพิ่นว่า แบบนี้สร้างประมาณหมื่นองค์แล้วเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าแต่ผมผมไปเบิ่งในคลิปในของของเสียดใหญ่เขานะ แต่บ่ฮู้ว่า เอ่อนี่นะครับกระนกนี่ครับสังเกตกระนกนี่ ของเก้นี่สิเฮ็ดบ่ละเอียด นะครับแล้วก็แต่ว่าของผมนี่กระเทาะหนา เบิ่งตรงข้อตรงเส้นข้อนะพี่น้องครับดูตรงเส้นคอเนี่ย เห็นบ่ครับมันจะมีเส้นข้อตัวนี้สามเส้นนะครับ ให้สังเกตดีๆเห็นบ่ครับ พระสวยงามมากเลยเห็นบ่ครับ เป็นมวลสารเต็มเลยนี่ครับวาสนานะครับที่ได้มาครอบครอง อ่าเรื่องของราคานี่ก็บ่ต้องห่วงครับ หลักหมื่นแกอัพขึ้นครับ อ่านะครับ สิเป็นเนื้อคล้ายๆผมเบิ่งแล้ว คล้ายๆกับ ดวงเศรษฐีนะครับพี่น้องครับ คล้ายๆกัน แต่นี่ที่องค์ใหญ่กว่าได้นี่ นะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้อาทิตย์พรนะครับพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ในการหา ได้เจอพระอย่างนี้เอามาฝากพี่น้องปองไปกันนะฮะดูเบิ่ง ปิ่นการตัดตอก นะครับข้างๆนะครับพี่น้องโอ้ยมันสวยอีหลีครับพี่น้องเด้อ นะครับสภาพสวยก็เลยผมก็เห็นหน้าตากิ๊บๆแต่ยังไม่เห็นครับนี่แต่ว่าเพิ่งเห็นนี่แหละเพิ่งได้ ได้มาแบบบังเอิญครับ เอ่อเจอน้องผู้หนึงเขา อยากได้พระผมคือกัน เออพระ หลวงปู่ทวด นะหลวงปู่ทวด ถึงขอเปลี่ยนหลวงปู่ทวดอ่าเปลี่ยนกับเปลี่ยนบ่ต้องมีกิมเงินกิมทองปกตินี่มีการเล่นพานก็ต้องกิมเงินกิมทองกัน อ่า เอาความพอใจ แต่ผมก็อยากได้ผมก็อ่ะเปลี่ยนตัว เปลี่ยนกันไปเพิ่นก็เอาเหรียญหลวงปู่ทวดแต่ว่าเหรียญหลวงปู่ทวดนี่สิเป็น เอ่อ หัวโตนะครับเป็นพระสร้างกะตัวในช่วงของ สมเด็จเกี่ยวนะครับที่เพิ่นเป็นเป็นบอฮะที่ผมจำจำได้ว่าเป็นรักษาการ รักษาการ สังฆราชนะครับตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับสวรรคตไปแล้วเนาะ นะครับทำสร้างขึ้นมา สวยงามมากครับเหรียญนั้นแต่ประกวดได้แชมป์ เอ่อพออยู่ในกองแล้วก็ผิวไฟผิวยังยังผิวน้ำตาลยังอยู่บัดเลยนะครับพี่น้อง ก็น้องเขาอยากได้ อ่า ก็แลกเปลี่ยนกัน ผมก็ได้มาผมก็ นายให้มาอายให้มาเอื่นนายเนาะแล้วพอเราสำหรับราชการ เราเป็นทหารนะฮะให้ผมมา เพราะว่าเขาแจกสามเหล่าทัพอย่างนะครับ แจกให้ทหารแจกกันรัฐว่ากันไปเนาะ เพื่อนก็หูจักกันอยู่ขอนแก่นเขาอยู่ขอนแก่นนะแล้วอยู่ขอนแก่นนะครับ ธรรมดาแล้วเนาะ เออ เคยดื่มเคยนั่งน้ำกันผมก็เป็นศิลปินนะเพื่อนก็ให้ความหักความเมตตาอืม นะครับ อ่ะนี่ผมเอามาฝากพี่น้องปกไปความสวยความงามถ้าเจอที่เก็บได้พี่น้องนะครับ แต่ว่ากับคงสีราคาอัพเป็นหมื่นนะฮะผมว่านะครับหมื่นขึ้นสองหมื่นนะฮะขึ้นไป นะครับขนาดว่าดวงเศรษฐีปีสี่สามคือกระดูกน้อยก็นี่นะครับ สองหมื่นหาขึ้นผมว่านี่แพงกว่า นะครับอ่าผมว่าสมเด็จอันนี้สิแพงกว่ามหาสมปรารถนาก็เรียกว่าสมเด็จ อ่าสมเด็จพญาหงส์ทองมหาสมปรารถนานะครับในพิธีมหาสมปรารถนานะครับที่ปลุกเสกเหรียญ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนถึงจะเป็นวัตถุมงคลที่สร้างในพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บกี่ปี นะครับในอายุนั้นทันปลายชีวิตแต่ว่าพูดแบบหลักความจริง พูดตรงๆ ไม่อ้อมค้อมไม่อยู่เทิมครับแพงทุกรุ่น เหรียญหนึ่งเป็นล้านก็มีพี่น้องป่องไปนะฮะถ้าเหรียญทองคำไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าเป็นตะกรุดทองคำเป็นเขาเรียกว่าตัวท็อปนะ โอ้ยงามทองนั้นเป็นนานชัดครับพี่น้องครับเนื้อออกแห้งๆกว่านี้ครับเป็นงอๆดอกอันนั้นนะ นะครับ เพิ่นกล้าซื้อเพราะเพิ่นอยากได้การเช่าพระ อาจจะมีราคาของเขาอยู่แล้วแต่พูดถึงว่าการเช่ามันอยู่ที่ เช่าเช่าเช่าพระเนาะเช่าพระหรือเช่าพระนี่แหละการซื้อขายเช่านี่กัน อยู่ระหว่างคนขายและคนคนเช่าและคนซื้อนะเอาว่ากันไปเอาซื้อขายเลยละเอาว่าซะมัน บอกมันจบๆซะ บอกเรื่องอืม นะฮะความสวยความงามให้เบิ่งจำให้ดีครับพี่น้องครับเรื่องของตำหนิว่ากันทีหลังนะครับแต่ว่าเนื้อต้องมีมวลสารนะฮะ นะครับของเก๊ทำไม่สวยครับทำไม่เหมือนให้สังเกตข้างบนว่าความลึกนะครับนี่ครับกระนกอย่างนี้เห็ดบ่คือนะครับเห็ดบ่ได้มันจิบ่ติด นะครับนะกระลึกเห็นบ่ครับความลึกเนาะ นะครับอันนี้ครับนี่ครับตรงหูดูตัวหงตรงนี้นะฮะเห็นบ่ครับพี่น้อง อ่าเบิ่งตัวหงตรงนี้ เบิ่งตัวหงตรงนี้นะครับอ่านะครับเห็นบ่มีความเก่าอ่าเห็นหัวหงขึ้นบ่ตรงนี้สังเกตให้ดีครับตรงนี้ต้องขาดนะฮะ ร่องตรงนี้ต้องขาดนะครับ นะฮะอ่าถ้ามีร่องตรงนี้เต็มนี่ก็แล้วแต่ครับ พี่น้องสิจังใดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับเบิ่งครับความสวยงามนะครับอ่า อืม เออก็อย่าลืมพี่น้องครับ ถ้าไอ้ถ้าเห็นก็เก็บนะฮะผู้ใดอยากพลิกชีวิตเจ้าของให้ชีวิตเจ้าของอยู่อ่า ความสุขความเจริญนะครับก็อย่าลืมนะฮะเจอก็เก็บเลยนะครับแต่ผมนี่อยากได้มาหลายปีผมเห็นมาหลายปีแล้วแต่ว่าผมมีโอกาสได้ก็คือว่าเป็นโชควาสนา อ่าหลวงปู่ท่านสมัยก่อนผมแขวนพระเนี่ยผมแขวนหลายพระหลายคณาจารย์นะครับ ตามกระแสแน่อย่างแน่ว่าสมมาจะเป็นสมเด็จดังเบญจภาคีบ้าง ตอนนี้ตอนนั้นมาป่วยกันเลยมาได้หลวงปู่หมุนท่าน นะฮะได้กระเหรียญเหรียญได้มากกันตอนนั้นก็เป็นเหรียญ เอ่อ คือจากเอามาแขวนข้อครับเป็นเหรียญบ่แม่นซ้ำเหรียญเกซ้ำ เหรียญมังกรคู่ตอนนี้ได้เหรียญแท้มาแล้ว เหรียญเกกับไส้จนเปื่อยนะครับจนป่วยป่วยเนาะยางบ่ได้เป็นโอ้โหพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ปีหกสองมันยางได้หัวจนมายางได้ นะครับเกือบปถอดปกี่เดือนนะฮะ อ่าย้อน วิบากกรรมเจ้าของทุกคนตรงนี้ทุกคนเกิดมามีบากวิบากกรรม อ่ากรรมอาจจะสร้างเฮาสร้างไว้ในศาสตร์ที่แล้วแต่ว่าอย่าสร้างเพิ่มเติมเลยนะครับเออจังใดก็ได้อ่าทำความดีไว้ทำความดีไว้ทำความดีเปรียบเสมือนท่านรับประทานอาหารนั่นแหละท่านกินท่านก็อิ่มนะฮะท่านกินเผ็ดท่านก็รู้ว่าท่านเผ็ดท่านกินหวานท่านก็รู้ว่าท่านหวานท่านกินจืดกินเค็มกินเปรี้ยวนะครับผมบ่ได้กินน้ำท่านผมบ่ได้ฮู้นะครับแต่ว่าที่เว้าให้ฟังก็คือว่า บ่ได้ว่าไปสอนผู้ใดดอกครับพี่น้องครับแนะนำแนะนำนะพี่น้องเนาะฮักกันแพงกันไว้เกิดมาเป็นคนไทยนำกันสิเป็นคนไทยคนอีสานเอ่อคนทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับเอ่อ ก็เป็นคนคนประเทศไทยเหมือนกันถ้าเกิดมาในแผ่นดินนี้คุณจะจมูกโด่งจมูกแมบอ่าขี้โพสวดขี้โพอ่าบ่สวดกระสร้างอ่าสีรอสีงามสีดำเตี้ยเอ่อหลุยตุ้ยถือว่าจังใดจมูกโด่งเป็นฝรั่งสิเป็นคนก็เป็น มนุษย์มนาคนมีชีวิตเหมือนกันเป็นก้อนเนื้อเหมือนกันนะครับฮักกันแพงกันเอาไว้อย่าเหยียดอย่าเบียดอย่าเบียนกันฮักกันอ่าอย่าไปอ่าว่ากัน ทำลายกันนะพี่น้องครับเพื่อนว่านรกสวรรค์มีจริงเด้อเอออืมตายแล้วไปไหนอืมตายแล้วก็คือสิมีความสุขแต่ว่ากลับมาแหม <laughs> อ้าว ขอบคุณครับทุกท่านที่การติดตามรับเบิ่งรับชมนะครับอยู่กับอันไอ้นุ่มเรื่องทงนะฮะ เออนุ่มน้อยน้อมนเออเออ เออคนอีสานนะครับว่าในเสียงในฟิล์มกับนำวัตถุมงคล สมเด็จพระยาหงส์ทองนะครับมหาสมปรารถนาแก้วมณีสารพัดนึกนะครับนำมาฝากครับตอนพี่น้องปองไปนะครับกับ ขอบคุณนะครับอาจจะได้บ่ผิดบ่ถือ บ่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็ทุกๆท่านก็ขอโทษขออภัยด้วยณที่นี้นะครับ ผมบ่บ่บ่อยากให้เป็นวิชาการหลายให้ฟังแล้วก็มีความสุขกัน คือการที่เฮาเรียนหนังสือหรืออย่างกระซังหรือว่าเฮาเบิ่งนี่ก็ สอดแทรกในความสนุกสนานไปด้วยถ้าเกิดว่ามีแต่วิชาการมากและเข่งมากแล้วก็อืม บ่แต่เรื่องราคาบ่แต่เรื่องจังสันจังสี่แพงเป็น สองหมื่น สามหมื่น เป็นแสนเป็นล้านอะไรผมซื้อนะถ้าผมซื้อกันมันเป็นนั่นเกินไปนะครับทำให้ปวดหัวเออเดี๋ยวเงียวเหลียงมันว่าอ่า <laughs> อ่า แล้วก็ฝากไว้นะมาแล้วพี่น้องปองไปนะครับ อ่าผู้ที่ อยากจะได้วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนติตาซีโลนะครับ พระมหาเถระอมตะห้าแผ่นดินนี่อย่าลืมพี่น้องปองไปนะครับ เช่าซื้อ อย่าลืม กับสายตรงนะครับที่เขารับประกันเพราะว่าราคาไม่ถูกเลยนะฮะ นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนไม่มีราคาถูกนะฮะ ขนาด มหาสมปรารถนาหักเครื่องเดียวนะครับ สามสี่ห้าพันนะครับผมสิบอกให้ครับเครื่องเดียวเขาก็เอาฮะ อ่าอย่าพูดตัวสมบูรณ์สมบูรณ์นี่ก็แท้หรือเก๊ไม่รู้ครับแต่ราคาสองหมื่นห้าขึ้นผมไปถามมาแล้วเหรียญนั่นปลอมซ้ำผมว่านะ เออองค์นั้นปลอมซ้ำสองหมื่นห้าครับ ลดลดไ่ได้ซ้ำสองหมื่นห้าตลับเงิน อ้าว เออแต่เป็นตลับทองก็คือมันว่าวัดกันบ่ไหวกันนะคน <coughs> เออจีวรทองแต่ว่าพระพระปลอมเนี่ยบ่ไหวกันนะอืมเอาละครับพี่น้องปองไปครับขอบคุณอะไรครับจะรับพระจากพี่น้องปองไปไปสกอนก่อนสิไปก็ขออาราธนานะครับคุณศรีพระรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่าพระที่ผมคืออันพระเครื่องที่ผมถือวัตถุมงคลที่ผมถือของหลวงปู่หมุนติตสีโลนะครับ แห่งวัดปัญจานแล้วก็วัดป่าหนองรมหรือว่าพระทรัพย์ลำไยนะครับมหาเถระอมตะห้าแผ่นดินนะครับที่ผมนับถืออยู่นี่จับอยู่นี่ก็ขอให้โดนบันดาลทุกท่านเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาจับเงินได้เงินจับทองได้ทองพี่น้องปอกไปบ่เจ็บบ่จน เฮ็ดอย่างให้เจริญเจริญให้สูงนะพี่น้องครับให้สูงบินสูงปั่นมีคุณค่าเหมือนพญาหงส์อ่าร่ำร่ำรวยรวยเออเจริญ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 ทุกทุกท่านเอาอ่าอย่าลืมครับพี่น้องครับชอบชื่นชอบอ่า ในสไตล์นะครับของไอ้ทิพร นะครับ กดไลค์กดแชร์สิ่งสำคัญนะฮะอย่าลืมครับกดติดตามให้ด้วยนะฮะย้ำอีกทีครับกดติดตามให้ด้วยกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนผู้ให้ครับบ่มีหยังครับ อ่าบ่มีหยังเฮ็ดแต่อันคลิปมากกับมีโทรศัพท์อันเครื่องห่างเครื่องเดียวเวลาพี่น้องทุกอยู่ <laughs> บ่มีอุปกรณ์คือเขาอ่ะไปก่อนก็แล้วกันครับคลิปหน้าพ้อกันไหมคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาฝากพี่น้องปไปแล้วเพราะว่าสุดยอดกันแล้วกันนะครับคลิปหน้านี่ อย่าพลาดกันแล้วกันเป็นของเก่าของเก็บของปูของยาพี่น้องนะ อย่านำมาฝากพี่น้องปองไปชุดเดียวเลยสี่อย่างชุดเดียวให้พี่น้องปองไปได้ดูกันเลยนะฮะอืมกับชุดหน้าเอาสลับไปนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ